สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง Windows ด้วยโปรแกรม Ghost ซึ่งตัวนี้จะสอนล้างเฉพาะไดร์ C นะครับ ไดร์ D ของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับเผื่อมีข้อมูลอะไรสำคัญนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วกดที่โอเคครับ เลือกที่ Local ครับ เลือก Partition เลือก From Image เราก็ไปหาไฟล์นะครับ Windows ที่เรา โหลดมานะครับ ว่าเราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไว้ใน C นะครับ ผมก็จะคลิกขึ้นมานะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วก็ทำการกดโอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะให้เลือกฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้ผมมีฮาร์ดดิสก์อยู่ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้มี1เทราไบต์นะครับ 1 ตัว แล้วก็มี500กิก 1 ตัว อันนี้ผมจะลง ที่ตัว500กิกนะครับ เราก็เลือก ฮาร์ดดิสก์ให้ถูกต้องนะครับ ถ้ามีฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวมันก็จะโชว์ขึ้นมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็คลิกเลือกฮาร์ดดิสก์ครับ ให้มันแถบสีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับ สีฟ้าๆก็กดโอเค เมื่อเข้ามาในฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะแจ้งว่ามีไดร์อยู่2ไดร์นะครับ มีไดร์ชื่อ Windows อยู่1ไดร์แล้วก็ ไดร์ New Volume นะครับ ตัวนี้ก็คือไดร์ C นั่นเองนะครับ หรือว่า ตัวนี้ก็คือไดร์ D นะครับ ซึ่งผมมีหลายไดร์นะครับ ซึ่งมันจะเลื่อนลงมา ก็ไม่ต้องแปลกใจครับตรงนี้ เมื่อเรา ก็ให้เลือกที่ไดร์ Windows นะครับ คือไดร์บน เป็นสีฟ้านะครับ เสร็จแล้วกดโอเค แล้วตอบ Yes ครับ โปรแกรมก็ทำการ Copy ไฟล์ลงไดร์ C เรานะครับ ตรงนี้จะเป็นบอกเวลานะครับ ว่า เหลือเวลาเท่าไหร่นะครับในการลงนะครับ ตัวนี้เป็นเวลาที่ใช้ไปแล้วนะครับทั้งหมด ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 12 นาทีนะคร่าวๆ ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ใช้เวลาไป 14 นาที 40 วินาทีนะครับ แต่เราก็กด Restart หรือ Continue ก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จในการ ใช้โปรแกรม Ghost ลง Windows เฉพาะไดร์ C นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ